เรื่องราวหลากหลายใน คุยสบายได้ประเด็น
คุยสบายได้ประเด็นวันนี้นะคะ พาคุณผู้ฟังไปที่ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูชาญรงค์ไชยรัตน์ค่ะ เจ้าของรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่บ้านบางปลิกหมู่ที่สาม ตำบลลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชไปติดตามกันค่ะ
คุณผู้ฟังคะช่วงคุยสบายได้ประเด็นวันนี้นะคะพาคุณผู้ฟังมาที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านครูชาญรงค์ไชยรัตน์ค่ะอยู่ที่บ้านบางปริกหมู่ที่สามตำบลลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งคุณครูชาญรงค์ค่ะล่าสุดนะคะก็ได้รับรางวัลคุณพ่อตัวอย่างแห่งชาติของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะอย่างที่ทราบกันว่าคุณครูนั้นมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่หลายคนนะคะได้เข้าไปศึกษาแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเยาวชนอย่างมากเลยนะคะก่อนอื่นเลยค่ะคุณครูคะถามถึงที่มาที่ไปของการเกิดศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะคะเกิดขึ้นได้ยังไงมีแนวคิดอะไรคะคุณครูคะ
ครับครับก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ เอ่อสำหรับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่ที่ผมทำอยู่นะครับที่บ้านเนี่ยจริงๆแล้วตั้งชื่อศูนย์ว่า เอ่อแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยบ้านไชยรัตน์นะครับซึ่งมีคำขวัญว่าสืบสานวิถีไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมน้อมนำศาสตร์พระราชาเลี้ยงชีวานะครับ ถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เกิดมาจากเริ่มต้นจากการที่ผมนั้นได้นำเอาคำสอนศาสตร์พระราชานะครับในหลักการทรงงานนะมาปรับใช้ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของครอบครัวของผมนะครับ
ค่ะ
และก็ เนื่องจากว่าครั้งหนึ่งเมื่อปี สี่สิบ เนี่ยผมเองประสบภาวะเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของรายรายจ่ายมากกว่ารายรับในเงินเดือนนะครับและก็มันเจอว่า เราจะมีหมวดรายจ่ายนี่มากแล้วก็มีมีมันมันมีอุปสรรคในเรื่องรายจ่ายไม่พอผมก็เลย ทำทุกอย่างที่พ่อสอนไว้ตั้งแต่เรื่องการเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะลดรายจ่ายให้ได้และก็พ้น พึ่งพาตัวเองให้ได้โดยโดยลดการซื้อครับครับ
ค่ะก็เท่าที่ทราบมานะคะศูนย์การเรียนรู้ที่นี่มีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่เพราะฉะนั้นเชื่อแน่นอนว่ากิจกรรมหรือว่าฐานการเรียนรู้ที่นี่คงจะมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมีอะไรบ้างคะคุณครูคะ
ครับครับครับใช่ครับที่นี่จะมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ยี่สิบห้าไร่นะครับยี่สิบห้าไร่เนี่ยก็ ผมแบ่งโดยใช้หลัก การทรงงานของในหลวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้หลักการของการเกษตรทฤษฎีใหม่คือการบริหารจัดการพื้นที่นะครับด้วยองค์ประกอบสี่อย่างแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทำอย่างที่สามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบนะครับหมายถึงว่าผมทำครบองค์ประกอบสี่อย่างมีทั้งสี่อย่างสี่ส่วนนะครับ
ค่ะ
และมุ่งเน้นที่นี่นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสภาพเดิมๆเนี่ยก็คือเป็นป่านะเป็นป่าไม้ไผ่และก็มีพืชหลากหลาย ผมจึงได้ทำกิจกรรมแรกเลยในการลดรายจ่ายของผมเนี่ยในในการ ดำเนินชีวิตนี้ที่คู่ขนานกับการทำราชการนะครับก็คือการทำการเกษตรนะครับ ในการการทำการเกษตรที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต้องพึ่งปัจจัยภายนอกโดยโดยเฉพาะปุ๋ยนะในการที่จะมาทำการเกษตรนะการเกษตรก็คือยางพาราตอนนั้นนะผมนะครับพอผมเจอวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยผมก็หัด
ค่ะ
กลับไปไปศึกษาเรื่องฐานแรกที่เรียนรู้เลยก็คือการทำเกษตรธรรมชาติไร้สารพิษเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับนั่นก็หมายความว่าผมได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบนิเวศศึกษาเรื่องจุลินทรีย์ศึกษาเรื่องธรรมชาติของพืชยางพาราการเกิดปุ๋ยการดูแลบำรุงคือพืชเนี่ยมันมันอยู่อย่างไรในธรรมชาติจุลินทรีย์มีมีบทบาทอย่างไรที่จะมาสร้างธาตุอาหารให้กับพืชผมก็ได้พบ พบ ถอดบทเรียนและสุดท้ายก็หาทางออกได้ลดรายจ่ายในในเรื่องแรกก็คือในการทำเกษตรธรรมชาติไร้สารพิษเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับจนถึงปัจจุบันนั่นคือสิ่งแรกหลังจากนั้นผมก็ไป
ค่ะ
ฐานเรียนรู้ที่สองผมก็ได้ศึกษาว่าแล้วในในชีวิตผมเนี่ยในครอบครัวผมเนี่ยต้องมีหมวดรายจ่ายอะไรอีกที่ผมจะต้องจ่าย ก็ได้ไปพบว่าเรื่องพลังงานพลังงานในที่นี้ก็หมายถึงว่าทั้งพลังงานในการหุงต้มพลังงานในการ ใช้กับ ยานยนต์เครื่องยนต์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์นะครับที่ผมต้องใช้ในในการไปทำงาน
ค่ะ
ก็ผมได้ทำเกี่ยวกับน้ำมัน ดีเซลชีวภาพนะครับตรงนี้เป็นฐานการเรียนรู้ที่เรียกว่าดีเซลชีวภาพบ่อน้ำมันประจำบ้านนะครับนั่นก็หมายความว่าผมเอาน้ำมันที่ใช้แล้วพวกน้ำมันทอดปรุงอาหารแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมันทอดไก่นะครับมาเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลไม่ได้หมายถึงว่าใส่รถอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์ดีเซลที่เอามาใช้ในการเกษตรเอามาสูบน้ำอะไรผมก็ทำได้นั่นคือกิจกรรมที่สองในการลดรายจ่ายนะครับในลดรายจ่ายด้วยการนำศาสตร์พระราชามาใช้ กิจกรรมที่สามก็เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่านะฮะการอนุอนุรักษ์ป่าพันธุกรรมพืชประจำถิ่น ในยี่สิบห้าไร่เนี่ยผมก็ได้ อนุรักษ์ป่าคือไม่เอาป่าเดิมออกนะครับมีไม้ไผ่มีไม้ต่างๆเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของ วนเกษตรนั่นก็คือการเอาป่ามาทำการเกษตรแล้วก็ใช้ประโยชน์จากป่านี่แหละครับเป็นแหล่งที่เก็บเอาจุลินทรีย์มาทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ เราก็ได้จากในเนี้ยมันเป็นป่าที่อนุรักษ์น้ำนะครับมันมีน้ำซับเพราะฉะนั้นในในตรงนี้มันก็ต่อยอดจากที่ผมทำอนุรักษ์ป่าศึกษาเรื่องพันธุกรรมพืชเรื่องพืชสมุนไพรและก็อะไรที่เป็นอาหารที่อยู่ในป่าผมสิบห้าไร่เนี่ยครับซึ่งคิดแล้วก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ได้น้ำออกมามันก็เกิดฐานการเรียนรู้ต่อไปก็คือการบริหารจัดการน้ำนะครับเพื่อการดำรงชีวิต อุปโภคบริโภคในครัวเรือนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีฐานการเรียนรู้ว่าป่ากำเนิดน้ำนะป่ากำเนิดน้ำต่อจากนั้นก็มีเอาน้ำไปใช้ในการเกษตรก็ทำเป็นคล้ายๆโคกหนองนาแต่ผมทำในรูปแบบของมาก่อนก็คือใช้คำว่าป่าน้ำนา ซี อาร์ Model นะครับป่าน้ำนาก็คือมีป่ามีน้ำผมก็เอาน้ำเนี่ยไปทำการปลูกข้าวนะซึ่งซึ่งใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับไม่ถึงหนึ่งไร่แต่ผมใช้วิธีฐานการเรียนรู้ปลูกข้าวโดยปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับนั่นก็หมายความว่า จัดการทำข้าวเนี่ยเราปลูกครั้งเดียวและเก็บได้ตลอดนะครับสามเดือนครั้งสามเดือนครั้งแต่พบว่าในฐานการเรียนรู้เนี้ยมันทำให้ข้าวที่เราปลูกครั้งเดียวเนี่ยไม่ต้องไปปลูกซ้ำไม่ต้องไปไถซ้ำแต่ในครั้งหลังๆเนี่ยจะให้ผลผลิตเร็วขึ้นแม้แต่น้อยลงแต่ก็เอาเราได้ผลผลิตเร็วขึ้นจากที่ต้องรอเวลาเก้าสิบวันเจ็ดสิบวันออกรวงเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าวันก็ออกรวงแล้วครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือฐานการเรียนรู้ในเรื่องการปลูกข้าวอินทรีย์เพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับ และก็หลังสุดนี้ในการทำเกษตรธรรมชาติผมก็ได้ถอดบทเรียน เ, เรื่องหนึ่งก็คือการ ต่อสายป่านแปรรูปเพิ่มมูลค่าอย่างรู้คุณค่าปาล์มน้ำมันนะครับผมก็ปลูกปาล์มเมื่อปีห้าหนึ่งถวายในหลวงในวันพ่อแล้วผมก็ถอดบทเรียนจากปาล์มมาใช้ประโยชน์เอามาทำเชื้อเพลิงในการหุงต้มโดยเอาผลปาล์มมาตากแห้งแทนการซื้อแก๊สแทนการใช้ไฟฟ้าก็เป็นการลดรายจ่ายอีกเรื่องหนึ่งและก็แปรรูปปาล์มน้ำมันตอนนี้ขณะนี้ก็เป็นน้ำมันปาล์มแดงอินทรีย์เพื่อการบริโภคแทนการซื้อนะครับแล้วก็จำหน่ายอยู่นะครับนี่ก็คือกิจกรรมที่ที่ที่ ผมทำอยู่และก็มีส่วนหนึ่งที่ ทำเรื่องการ สวนยางพาราที่ทำห้าไร่แล้วก็ปลูกพริกไทยเลี้ยงไก่อยู่ในนั้นด้วยนะครับปลูกไม้ไผ่แซมเหมือนในสวนยางพาราเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ที่ผมทำนั้นจะมุ่งเน้นในเรื่องที่ทำให้เกิดกิจกรรมลดรายจ่ายกับตัวเองแล้วก็พัฒนาไปสู่การมีรายได้โดยใช้ หลักการทรงงานของ พ่อรัชกาลที่เก้านะครับครับ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมามีบุคคลนะคะ
ครับ
หรือว่าผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เยอะไหมคะ
ก็ตั้งแต่ปีสี่สิบนะผมทำปีสี่สิบเริ่มตั้งแต่ปีสี่สิบสองก็จะมี มีบุคคลเข้ามาศึกษาดูงานนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับจนมาหยุดตอนที่มีโควิดแล้วแต่วันตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่มาเป็นในส่วนของผมเนี่ยจะมีลักษณะคือ
อืม
จัดในบ้านไม่ได้ทำอะไรมากมายนักแต่ก็สามารถที่จะเปิด เปิดให้เข้ามาศึกษาดูงานได้ตั้งแต่คนเดียวเป็นคณะเป็นครอบครัวนะครับตรงนี้ผมก็เปิดมานะครับภายใต้ภายใต้หลักคิดตรงนี้ครับเพราะเราจัดบ้านจะมีชีวิตตามหลักแล้วก็มีคนเข้ามาดูงานแล้วแต่สนใจว่าจะมาดูเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะมีมีป่าเนี่ยเวลาเขามาเนี่ยครับก็มามาดูแลตัวเองโดยการกางเต็นท์แต่ผมก็มีบ้านพักก็กิจกรรมหนึ่งที่เมื่อกี้ที่ที่ไม่ได้บอกกล่าวไปก็คือการลดรายจ่ายในเรื่องที่อยู่อาศัยผมก็จะมีหลักสูตรการทำบ้านดินนะครับบ้านจากดินนะครับทำจากบ้านจากดินให้เห็นว่าบ้านจากดินราคาถูกและยั่งยืนและก็ได้ได้รายได้สุขภาพในการที่จะไปนอนอยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นตรงทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมันเป็นโมเดลของผมที่ออกแบบชีวิตหลังจากจะเจอวิกฤตนะครับเศรษฐกิจในครัวเรือนและกลับมาพึ่งพาตนเองนะครับครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เรียกว่าครบเลยทั้งอุปโภคบริโภคที่อยู่อาศัยนะคะ
ครับครับ
คุณครูคะแล้วผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดขึ้นจากศูนย์การเรียนรู้เมื่อกี้ฟังดูก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกัน คุณครูมีการ
ครับ
จำหน่ายทางช่องทางไหนบ้างไหมคะ
ครับตอนนี้ นอกจากที่ผมทำใช้เองพึ่งพาตนเองโดยไม่ต้องซื้อแล้วนะครับมันจะมีส่วนเกินส่วนเกินก็บางก็ใช้วิธีการหลักหลักเศรษฐกิจพอเพียงในคุณธรรมคำว่าแบ่งปันจำหน่ายในลักษณะแบ่งปันในช่องทางก็คือตอนนี้ก็ช่องทางออนไลน์นะครับออนไลน์ให้กลุ่มผู้ที่สนใจเฉพาะนะไม่ได้และก็สั่งเข้ามาโดยเฉพาะไม่ได้ผลิตตั้งไว้อย่างที่ทำกันเป็นลักษณะใหญ่โตนะครับผมก็จะเสริมรายได้จากที่ไม่ต้องจ่ายแล้วเกิดรายได้จากจากผลิตภัณฑ์ที่ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมทำมาจากปาล์มน้ำมันเนี่ยก็ไปแปรรูปเป็นอาหารคนเป็นอาหารสัตว์เป็นอาหารพืชคือเป็นปุ๋ยและก็เป็นเชื้อเพลิงนะโดยเฉพาะกับคนเนี่ยผมก็เอาน้ำมันปาล์มเนี่ยไปทำพวกสารชำระล้างพวกครีมพวกน้ำมันเอ่อเพื่อสุขภาพไปเติมอาหารหลายอย่างนะครับอ่าแล้วก็ต่อยอดเป็นน้ำมันสมุนไพรถูนวดนู่นนี่นั่นนี่ก็ทำให้เห็นว่าเออปาล์มน้ำมันก็เป็นพืชในในเกษตรธรรมชาติผมก็จะทำในลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ค่ะ
อินทรีย์ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ค่ะคุณครูคะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานข้างนอกบ้างไหมคะ
โดยหลักหลักส่วนใหญ่แล้วนะเริ่มเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยไม่ไม่มีครับผมก็ทำเองโดยครอบครัวนะครับงบประมาณที่ได้มาก็มาจากการที่ไปใช้บริการสหกรณ์นะครับ
ค่ะ
<laughs> ไปใช้สหกรณ์แล้วเป็นหลังจากนั้นก็พอจะมีงบประมาณของทางอะไรของมาใช้มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ได้งบประมาณมาจากอำเภอบางขันนะในส่วนของมาให้ถังเก็บน้ำนะผมเพราะบ้านผมมีน้ำบ่อนะครับมีผมไม่ซื้อน้ำนะครับมีน้ำบ่อและเก็บน้ำใช้และก็ได้อาคาร
อืม
เพื่อการอบรมนะครับตอนนั้นที่สมัยท่านนายอำเภอมนัสเพ็งสุดมาเป็นนายอำเภอบางขันก็มีสองส่วนนี้แหละครับที่ได้จากราชการมาสนับสนุนในเรื่องงบประมาณหลังจากนั้นก็ไม่มีครับผมก็พึ่งพึ่งตนเองมาตลอดเลยครับ
ค่ะ อืม
ก็ไม่โดยทำโดยไม่ใช้งบประมาณเพราะว่าหลักคิดของผมในการทำสิ่งเหล่านี้จะไม่ติดในเรื่องงบประมาณนะครับเพราะผมแก้ปัญหาเรื่องเงินมาแล้วนะครับสำเร็จเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้ติดอยู่กับว่าทำอะไรจะต้องมีเงินและจึงจะทำได้นะครับเพราะตรงนี้มันผลิตผลมาในการที่จะจะขอการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นนะครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นหลักแนวคิดที่เรียกว่าพอเพียงจริงๆเลยนะคะ ถ้าพูดถึงจุดเด่นของศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ค่ะ
ครับ
เรามีจุดเด่นหรือว่ามีความแตกต่างจากศูนย์เรียนรู้อื่นๆยังไงบ้างคะ
ที่แตกต่างอยู่นะครับศูนย์ของผมเนี่ยมันไม่ได้มีกฎอะไรระเบียบอะไรมากมายมากที่เข้ามาเรียนรู้นั่นแตกแตกต่างและก็จุดเริ่มจุดเริ่มที่แตกต่างคือเริ่มจากการพึ่งตนเองอะครับเริ่มจากทำเพื่อที่จะลดรายจ่ายให้กับตนเองไม่ได้เริ่มจากการตั้งศูนย์เพื่อขึ้นมาเพื่อการที่จะ ตั้งเป้าที่จะ อบรมให้คนอื่นทำนะครับผมก็แค่ตั้งศูนย์ขึ้นมาที่แตกต่างคือทำลักษณะทำให้อยู่ทำให้ดูอยู่ให้เห็นนะครับโดยใช้หลักของการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าแหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเข้ามาเรียนรู้เป็นลักษณะการเข้ามาศึกษามามาพักมาดูมาปรึกษาไม่ได้จัดอะไรที่มันเป็นลักษณะเป็นศูนย์อบรมที่ทั่วไปครับที่ต้องมีป้ายไว้นี่นู่นนี่นั่นมากมายนะครับเป็นการลงทุนที่มันผมมองว่ามันมันมันน่าจะไม่ไม่เหมาะสมกับศูนย์ที่เราคำว่าพอเพียงของผมนะครับครับ
ค่ะ คุณครูคะ คุณครูเองก็เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบางขัน
โรงเรียนบางขันวิทยาครับโรงเรียนบาง
วิทยาใช่ไหมคะแล้วก็
ครับครับ
วิชาที่คุณครูสอนอยู่ตอนนี้นะคะ หนึ่งใน เอ่อ หลักที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือวิชาศาสตร์พระราชา
ศาสตร์พระราชาเพื่อการพึ่งพาตนเองครับครับ
ค่ะ วิชาตรงนี้เนื้อหาในการเรียนการสอนเป็นยังไงคะคุณครู
เนื้อหาในการเรียนการสอนคือวิชานี้เป็นวิชาเลือกนะครับเป็นวิชาเปิดเลือกเสรี ของนักเรียนม หนึ่ง ถึงม หก นะครับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ในกลุ่มวิชาการงานพื้นฐานอาชีพนะครับเพราะผมมองมองมองว่าในวิชานี้ครับในการที่เราจะนำเอาหลักการทรงงานในหลวงเนี่ยมันจะต้องไปไปเชื่อมโยงกับการพัฒในการพัฒนาอาชีพเพราะฉะนั้นผมจึงเสนอโรงเรียนให้อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะครับทั้งๆที่ในเรื่องทุกเรื่องมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นโน่นนี่นั่นแต่ผมมองว่า จริงๆแล้วในในการจัดการศึกษาของของประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเราขาดไปคือการการการจัดการศึกษาในเรื่องการให้สักทักษะชีวิตและการนำเอาหลักศาสตร์พระราชาไปให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีพจึงได้เปิดสอนในวิชาเลือกนะครับในกลุ่มการนานาชีพชื่อวิชาศาสตร์พระราชาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับของโรงเรียนบางขันวิทยาครับในรายละเอียดก็ผมเอาประสบการณ์ที่ผมทำอยู่ที่ แหล่งเรียนรู้ของผมเนี่ยแหละครับไปเขียนเป็นหลักสูตรสอนนักเรียนในแต่ระดับชั้นนะครับตั้งแต่ม หนึ่งจนถึงม หกก็เอาตรงนี้เข้าไปบรรจุหลักสูตรนั่นก็หมายความว่าถ้านักเรียนเลือกเรียนกับวิชานี้กับผมเนี่ยตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกก็จะได้ วิชาทักษะชีวิตโดยใช้หลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือศาสตร์พระราชาเนี่ยไปใช้นะครับว่าถ้าใครเรียนเนี่ยมันจะได้เหมือนกับเป็นคัมภีร์เป็นตำราเล่มหนึ่งที่เอาความพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับครับ
ค่ะ และผลตอบรับของเด็กๆล่ะคะ เขารู้สึกยังไงบ้างกับการได้เรียนวิชานี้ค่ะ
ครับก็มีเด็กมีเด็กเวลา ตอบรับนะเวลามาเลือกเรียนเวลาเวลาพอเปิดเทอมเวลาเลือกเรียน จะต้องคัดนักเรียนออกนะครับผมก็เสียดายนะบางทีมันมีครับบางทีบางปีเนี่ยเด็กจะไม่เลือกเรียนวิชาอื่นแล้วจะกลับมาเรียนวิชา
อ๋อ อื
เรื่องศาสตร์พระราชานี่นั่นก็เห็นว่านักเรียนเนี่ยพวกหนึ่งแหละอาจจะมองมองเห็นประโยชน์อันที่สองอาจจะคิดว่าเป็นกิจกรรมที่มันท้าทายมันสนุกมันน่าจะเรียนรู้เพราะในนี้เป็นกิจกรรมที่เสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำอย่างเขาว่าผมพยายามให้เด็กคิดคือมุ่งเน้นในคิดวิเคราะห์ครับมุ่งเน้นให้เขาคิดวิเคราะห์สิ่งที่เขาเป็นจริงมีปัญหาทำอย่างไรให้เห็นว่าของผมของผมเป็นแค่โมเดลเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่าเนี่ยครูเจอปัญหาเศรษฐกิจครูแก้อย่างนี้ของเธอแหละปัญหาเป็นอย่างไรก็ใช้วิธีการสอนแบบนี้ครับเพื่อให้เขาเข้าไปสู่คำว่า
ม ค่ะ
หลักการทรงงานในหลวงเกิดประโยชน์อย่างไรกับเราครับและไปประยุกต์ใช้ได้เป็นนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าคุณครูชาญณรงค์ถือเป็นบุคคลตัวอย่างอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ท่านก็ได้รับรางวัลบุคคลพอเพียงตัวอย่างอันดับที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ของมูลนิธิพอเพียงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีรางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ระดับจังหวัดนะคะ
อ่าครับ
ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ
ครับครับ พื้นฐานครับครับ
ค่ะแล้วก็รางวัล เอ็ม โอ อี Award นะคะ ผลงานระดับดีเด่นปีการศึกษา
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดผลงานระดับดีเด่นสาขาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับอ่า ของศึกษาธิการครับครับครับ
นะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะ เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองนะคะ กับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก่อนอื่นถามคุณครูก่อนค่ะ คุณครูมีบุตร มีบุตรทั้งหมดกี่คนคะ
ผมมีบุตรและธิดาสามคนครับสามคน
อืม สามคน
เป็นผู้เป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วแนวคิดในการอบรมเลี้ยงดูบุตรของคุณครูเป็นยังไงคะ
ผมเนี่ยว่าตั้งก็คือในการแนวคิดในการดูแลลูกนะครับผมจะสอนลูกผมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยให้ให้มีความพึงพอใจและก็รู้สึกภูมิใจในในชาติตระกูลในนามสกุลตัวเองไชยรัตน์นะครับแล้วก็จะสอนให้ทำความดีนะครับในในที่นี้เราจะสอนว่าบรรพบุรุษของเรานะนามสกุลเราเป็นคนที่ทำดีตลอดนะเพราะฉะนั้นลูกจะต้องรักษาความดีตรงนี้ของตระกูลเอาไว้แล้วก็สอนแนวทางในการใช้หลักของ
ค่ะ
ศาสนานะครับในคุณธรรมต่างๆให้ลูกให้ลูกเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเข้ามาในการในการใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็ผมจะดูแลลูกเหมือนกับเหมือนกับว่า ผมเป็นเพื่อนนะครับในในแต่ละช่วงอายุนะครับเป็นผู้ดูแลให้กำเนิดมาถึงวัยไหนเนี่ยก็ผมเนี่ยจบทางพละศึกษานะและก็และเน้นนุ่งเน้นในเรื่องวิชาศึกษาคือเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ผมอยากให้ความสำคัญในเรื่องในเรื่องของสุขภาพลูกนะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าสุขภาพดีเนี่ยลูกเราก็จะมีคุณภาพที่จะมีสมองมีร่างกายที่จะไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับเพราะผมจะมุ่งเน้นอย่างนี้เวลากินอยู่อะไรเรื่องอาหารปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการเลี้ยงดูลูกและให้เสให้ให้เสรีภาพให้ให้ให้ลูกสามารถคิดวิเคราะห์เป็นนะครับมีเหตุมีผลและก็สุดท้ายก็จะต้องช่วยเหลือดูแลสังคมนะครับตามตามตามความเหมาะสมในในแต่ละช่วงอายุนะสังคมแรกก็คือสังคมอันดับหนึ่งคือสังคมครอบครัวลูกจะต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองในครอบครัวและก็เมื่อโตขึ้นก็จะสังคมที่กว้างไกลเพราะสังคมพื้นฐานอันดับแรกก็คือสังคมครอบครัวนี่แหละครับจะปูพื้นฐานไปสู่สังคมที่ใหญ่ขึ้นผมก็จะใส่ความคิดและผมก็ใช้ชีวิตทำให้ดูอยู่ให้เห็นบางเรื่องบางราวสิ่งที่ผมอยากเป็นอยากทำก็ต้องตัดเพื่อทำให้ลูกเห็นว่าสิ่งนี้นะเราต้องทำอย่างนี้บางครั้งก็ต้องตั้งสมมุติฐานให้เกิดปัญหาขึ้นมาในครอบครัวต้องทะเลาะกับแม่เขาเห็นแล้วสุดท้ายก็อธิบายว่า
ค่ะ อืม
เห็นไหมการที่เราทะเลาะกันด้วยมูลเหตุอะไรพ่อกับแม่เนี่ยโต้โต้เถียงด้วยสาเหตุอะไรแล้วเห็นไหมเราควรจะเป็นไหมบางครั้งต้องเป็นอย่างนี้ครับเลี้ยงลูกไม่ใช่ว่าเราต้องบอกว่าเราดีหมดนะเป็นพ่อนะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราจะต้องมีบทบาทที่ชั่วด้วยให้ลูกเห็นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันผมว่านี่คือวิธีการที่ผมเลี้ยงดูลูกของผมให้ให้เห็นประสบการณ์จริงนะครับแล้วก็อธิบายก็ด้วยเหตุผลนะครับทีหลังครับดีครับ
ค่ะ
ครับ
คุณครูคะถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ของคุณครูนะคะสามารถจะติดต่อไปที่ไหนหรือว่าอยากให้คุณครูย้ำพิกัดของสถานที่ตั้งของศูนย์อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
เออครับครับเอ่อติดต่อมาที่แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยบ้านเชรัตนะครับก็คือ หมู่บ้านบางปริกหมู่ที่สามตำบลบ้านลำนาวนะครับอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเข้ามาก็ติดต่อโดยเบอร์ผมก็โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม เก้า สี่ สาม หนึ่ง ห้าหรือไม่ก็เข้ามาดูศึกษาได้ที่ Facebook ชื่อชาญณรงค์ชัยรัตน์นะครับมันมีอยู่สองเพจและก็หนึ่ง Facebook ก็คือที่เป็นรูปธงนะครับเป็นโปรไฟล์ครับและก็ ไลน์ก็ใช้ ไอ ดี ไลน์ก็คือ หมายเลขโทรศัพท์ผมนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับจะมาในลักษณะไหนก็มาอยู่มาเรียนรู้นะครับจะเรียนรู้อะไรก็ให้บอกก่อนว่าจะต้องการเรียนรู้อะไรผมจะได้เตรียมการให้ถูกนะครับอย่างน้อยก็คือมามานอนมาพักผ่อนมาเยี่ยมเยียนในที่นี่นะครับจะได้โควิดช่วงนี้ก็ได้หยุดไปนะครับครับ
อืม ค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะคุณครูคะอยากให้คุณครูฝากถึงแนวคิดหรือว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับบางคนที่อาจจะมีการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างห่างไกลจากแนวคิดนี้นะคะหรือว่าบางคนที่กำลังจะเริ่มต้นปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเข้าสู่ตามหลักแนวความคิดนี้ค่ะควรจะเริ่มยังไงคะ
ครับ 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 ครับในการเริ่มต้นนะครับต้องดูตัวเองนะครับต้องดูที่ตัวเองข้อมูลอันดับแรกเลยนะครับต้องศึกษาข้อมูลของตัวเองรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเนี่ย มีความเป็นอยู่อย่างไรจะเริ่มต้นจากตรงไหนอย่างผมเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการจะทำเศรษฐกิจพอเพียงนะความว่าเศรษฐกิจคือเรื่องการเงินและเคยให้เกิดความพอเพียงมันจะต้องเริ่มต้นที่การลดรายจ่ายก่อนครับเราจะต้องรู้จักตัวเองว่าในรายจ่ายของครัวเรือนของเราตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะผมจะไม่มองที่รายได้ก่อนนะครับในการที่ที่จะทำอย่างนี้ต้องมองที่รายรายจ่ายก่อนว่ามีอะไรบ้างมีกี่รายการและสุดท้ายรวบรวมและเราก็มาวิเคราะห์ว่าอะไรที่เราเป็นสิ่งที่เราทำได้ในหลักการที่ผมทำอยู่นะครับก็คือ จะทำอะไรต้องอยู่ในหลักการที่ไปสู่เศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ก็คือหนึ่งทำได้ง่าย สองทำได้เร็ว สามลงทุนน้อยคือย้ายเงินน้อยอาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับสี่นะครับยั่งยืนและก็ห้าขยายใหญ่ได้นะฮะหลักการนี้ครับถ้าเราตอบอธิบายได้ในห้าข้อนี้นะครับก็เรียกว่าเบญจธรรมอย่างหนึ่งในเรื่องของไปสู่ความเป็นอยู่แบบพอเพียงนะครับถ้าเราอธิบายในห้าประเด็นนี้ได้เนี่ยนั่นจะแสดงว่าเราเริ่มที่ถูกแล้วนะครับเราเริ่มที่ถูกแล้วถูกในเรื่องของการใช้หลักพอเพียงแล้วนะครับแล้วเราก็ทำในความในความจริงในชีวิตเราไม่ใช่ทำตามที่เขาทำนะเราต้องทำตามความจริงที่ชีวิตเราใช้และจำเป็นต้องใช้จริงๆในการดำเนินชีวิตนะครับนี่คือจุดเริ่มและก็จุดที่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นผมฝากไว้ว่าในการทำเศรษฐกิจพอเพียงบางทีเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าถ้าเศรษฐกิจพอเพียงแล้วมันอยู่ไม่ได้ไม่มีเงินอันจริงๆไม่ใช่นะครับพอเราทำอย่างนี้อย่างที่ผมทำเนี่ยสุดท้ายเงินมันมาเองนะครับเงินจะเข้ามาเองเดี๋ยวนี้ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยการขายของมันก็ง่ายสินค้าที่เราผลิตออกไปประชาสัมพันธ์ก็ง่ายไม่มีสื่ออะไรต่างๆตลาดก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแล้วก็ส่งไปเพราะงั้นเราก็ได้อย่างพอเพียงนะเพราะมันเป็นจะเกิดเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริงนะครับครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณครูชาญรงค์ชัยรัตน์ค่ะ เจ้าของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านครูชาญรงค์ชัยรัตน์นะคะ วันนี้มาแนะนำศูนย์การเรียนรู้นะคะ รวมถึงให้แนวความคิดเรื่องของการใช้ชีวิตภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วย ขอบพระคุณค่ะ คุณครูคะ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ